สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เมียช่างพามาส่งน้ำพระค่ะ ได้นำพระลงมาจากหิ้งพระนะคะ แล้วก็มาส่งน้ำพระค่ะ ตอนนี้อยู่ร้าน DC Motor Dynamo Air รถยนต์ เป็นร้านของเมียช่างเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสดีวันนี้วันที่ 15 เมษายนนะคะ 2564 นะคะ เมียช่างก็ได้ พา FC ทุกท่านมาส่งน้ำพระนะคะ ที่ร้านค่ะเนาะเป็นพระที่อยู่กับร้านเมียช่างนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิป เป็นการส่งน้ำพระนะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะคะ ก็อยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาคุณตากันค่ะ เพื่อ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านคุณตาต่อนะคะ นี่ค่ะ เนาะ ค่ะ เป็นประเพณีไทยนะคะ ถ้า FC ท่านใดดูอยู่ก็มาส่งน้ำพระด้วยกันนะคะ ที่ร้านเมียช่างเลยค่ะ
นะ
วันนี้เมียช่างพามากราบคุณตานะคะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็นี่คุณตานะคะ
โม ภะคะวะโต
แล้วก็จะมา รดน้ำนะคะ ให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะ นี่ค่ะ นี่คือคุณพ่อนะคะ
สีหนู
นี่ค่ะคุณตานี่คุณพ่อของเมียช่างนะคะ ที่ FC หลายๆท่านยังไม่เคยเห็นเลยนะคะเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่ออกกล้องแล้วนี่ก็เพชรเอกค่ะ ลูกชายนะคะ เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็คุณตาพ่อมองกล้อง <laughs> นี่ค่ะเป็นอัมพฤกษ์หลายปีแล้วค่ะเมียช่างก็ดูแลมาตลอดค่ะ บางทีที่แบบกลับไปแล้วถ่ายคลิปให้ FC ไม่ทันก็คือมาดูแลคุณตานะคะ มาอาบน้ำนะคะ ซื้อข้าวมาให้นะคะ แต่ว่าคุณตาจะเว็บทานเองได้ นะคะ นี่แหละค่ะ คนนี้แหละ แก้วตาดวงใจของช่องเมียช่างเลยนะคะ เนี่ย ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ไม่รู้ค่ะ คุณตาไม่รู้ว่าถ่ายคลิปอยู่นะคะ แต่ก็บอกท่านนะว่ามีช่องนะคะก็ สวัสดีสวัสดีเพชรสวัสดี FC เร็วทางนี้ลูก
สวัสดี
สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะขอให้ทุกๆท่านเจริญเจริญรวยๆนะคะสำหรับสงกรานต์ปีใหม่ปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยวอยู่บ้านก็มีความสุขได้ค่ะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะเนาะ
อย่างหนูนี่มีความสุขเยอะเลยนะ
ใช่
ใช่เพราะมีทีวีดู
ค่ะสวัสดีค่ะ